สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไผ่ Black Asper นะครับ หรือไผ่ตงหม้อสีดำนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางทางสวนได้ทำการ มาตอนกิ่งไว้นะครับ ก็รู้สึกว่า กิ่งแขนงนะครับ หลายๆกิ่งเลยนะครับ ออกรากแล้วนะครับ นะครับ ออกรากหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีกิ่งแขนงอีกหลายกิ่งเลยนะครับ ที่ หาตอนได้นะครับ ทางสวนก็จะ ได้ทำการมาตอนนะครับ เพิ่ม แล้วก็สังเกตลำใหม่นะครับ ลำใหม่แทงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีหน่อ แทงขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งหน่อนะครับ นะครับลักษณะลำ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ ใบนะครับ รากออกมานะครับ รากออกหลายตุ้มเลยนะครับ ทางสวนก็จะ มาไล่ตัด ตุ้มที่ว่ารากแข็งแรงนะครับ ไปลงถุงชำนะครับ อีกสักระยะหนึ่ง นะครับสำหรับไผ่ Black Asper นะครับ หรือไผ่ตงหม้อสีดำนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถ ทักแชทเพจสวนธนภัทรเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทาง Youtube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด นะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ